แต่ก็เอาเถอะเพราะพูดด้วยความหวังดี แต่เราจะทำยังไงกับมันต่อนะเนี่ย เพื่อนรักไปประตูหน่อยเพื่อน เพื่อน โอ้เอ็มเจ ได้ เพื่อนมีอะไรอะเธอเคยอ่านหนังสือการ์ตูนของ Spider-Man ไหมแต่ฉันอยากจะฝึก ไปร่างกฎหมายแทนคนรักของฉันเดี๋ยวนะเอ็มเจที่เธอคิดมาดีแล้วเหรอว่าเธอจะทำอ่ะ ฉันคิดมาดีแล้วแหละเพื่อนแต่ยังไงฉันต้องทำคำพูดของเขาอยู่ดี เธอคิดว่าไง นั้นก็ได้ แต่ต้องตั้งใจฝึกนะ ต้องอย่างนี้สิเพื่อนยากโอเคชีน่าฉันลดน้ำหนักก่อน เออ เออ เออ